วิถีเกษตรกรคนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนะครับผม โอ้ กินดีจริงๆเลย โดยเฉพาะต้นกระถิน โอ้โห ขึ้นตามไหล่ทางข้างทางชอบจัด เต็ม สายกินสายลุยเลย ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่าย เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราสนใจเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ โทรพูดคุยกันได้นะครับผมที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า เป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับผมดูชุดนี้ สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงครับผม ปล่อยกินอยู่ มีหญ้าที่ไหนลุยที่นั่นครับต้นกระทงกระถินเถาเถากินหมด สัตว์เศรษฐกิจที่เลี้ยงง่ายจริงๆครับผม ตลาดมาแรงมากๆนะครับ สำหรับแพะแกะนะครับ รองรับไม่เคย ไม่อั้นเลยนะครับผมมีเท่าไหร่แค่บอกว่าไปแบ่งขายเรียบนะครับผม หลายท่านเลี้ยงแล้วกังวลไม่ต้องกังวลนะครับ ที่เคยเลี้ยงแล้วขายไปแบบนี้ ไม่มีเหลือนะครับ แค่บอกขายนี่เกลี้ยงนะครับ ซื้อหมดนะครับ พ่อค้าเรา นั่นหมายถึงว่าเศรษฐกิจ สัตว์เศรษฐกิจตัวจริงเลยนะครับ ถ้าบอกขายไม่มีคนซื้อนี่นะครับ แปลก ผมมีบอกขายเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับผม มีเป็นร้อยก็ไม่เหลือ นี่แสดงว่าสัตว์เศรษฐกิจตัวจริงนะครับ หลายท่านยังเข้าใจผิดอยู่นะครับผมนะ ก็ลองเข้ามาศึกษาเรียนรู้ให้แน่ใจนะครับผม ก่อนเข้ามาเลี้ยงนะครับ คิดไวทำไวเลี้ยงไวได้โอกาสก่อนนะครับผม เราเลี้ยงเข้าสู่ปีที่หก ถือว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวจริงนะครับผม เลี้ยงง่ายจริง พี่น้องเกษตรกรหลายท่านเคยถามเคยถ่ายกันมา เราก็พูดให้ฟังนะครับผม กินเรียบนะครับผม ต้นพุทธงพุทรา ริมคลองชลประทานนะครับผม หญ้าเยอะ ปล่อยกินตามสบายนะครับ วู้วู้วู้
ไปดักข้าวเขาก็มันจะลงคอ
วู้วู้ ไล่ขึ้นมาก่อนสิ จะเดินไปเลยยังไงอ่ะ ถ้าเดินไปเลยก็ตามมาสิ
มันจะไปลงแค่นู้นมันจะกินข้าวเขาบอกให้มาอยู่นี่
ไล่ขึ้นไปก่อนให้พ้นแยกนี้ก่อน อ้าวไปเลยทีเนี้ย ตัวเล็กตัวน้อยลงสระบัวยุ่งอีก หาไม่เจอ เนี่ยหญ้าแห้งๆเถาเครือๆนี่ชอบจัดนะครับ เป็นแนวทางนะครับผมนะ กดไลค์กดแชร์สำหรับท่านที่ติดตามและชมเป็นครั้งแรกจะได้ชมวิดีโอชุดต่อไปนะครับ